สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่ศักดิ์ขาวันนี้วันที่ 16 ตุลา63 นะคะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะ เดินทางไปแห่งหนใดแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของลูกน้องแล้วก็ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเจริญในหน้าที่การงานนะคะ แล้วอย่าลืมภรรยาคนสวยคนนี้นะคะ คนสวยคนนี้อย่าลืมเด็ดขาดถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งห้ามทิ้งกันนะ ห้ามทิ้งกันนะ ติ้ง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  อันนี้นะคะของขวัญของหนูนะคะ ขอแล้วพี่ศักดิ์บอกว่าไม่รู้จะเอาอะไรนะคะ ถ้างั้นเอาตังค์ไปซื้อเองเลยนะคะ เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเฮงเฮงรวยๆค่ะ แล้วก็วันนี้ขอให้ถูกเลขท้าย2ตัวเลขบนเลขล่าง3ตัวตรง3ตัวโต๊ดเอาทุกอย่างเลยนะแม่เฮงเฮงรวยๆค่ะเฮงเฮงรวยๆนะคะพี่ศักดิ์ขาเดี๋ยววันนี้กลับมารับได้เลยนะคะ จากภรรยาสุดสวยคนนี้เองค่ะ บ๊ายบายค่ะ Happy Birthday นะคะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
พี่ศักดิ์ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ วันที่ 16 ตุลาขอให้มีความสุขมากๆ หล่อๆ รวยๆ เฮงๆ นะคะ
ปังปังปึงปึง
ปังปังปึงปึง <laughs> โอเค
อาจารย์
ขอบคุณนะครับพี่ศักดิ์ขอบคุณน้องนุ้ยด้วยครับ น้องบอยด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ขอกินหน้าตัวเองนะครับ
หน้านี้ของพี่เอาไม่ใช่
ขอบคุณมากครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
นี่นะคะมีด
I never wanna look at a house in the garden,
มีด ค่ะมีดตัดเค้ก นี่เจ้าของวัน เกิดค่ะ
never wanna lock you down.
นี่นะคะ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
เค้กค่ะเค้ก
You told me you'd already decommit and
นี่ลูก
อ๋อนี่
trust me.
นี่สวยงามสวยงา
I see the message received.
ม สวยงามจ้า
You said you couldn't take us too seriously. I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
สวัสดีค่ะบิ๊กช็อปตะลอนทัวร์นะคะ วันนี้ไปหาเลขเด็ดเลขดันมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มากินกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ หมูหมักผักนะจ๊ะ ลาบจะลาบลาบจะลาบ
หล่อแล้วมานั่งแล้ว
นี่นะคะ วุ้นเส้นยังไม่สุกนะจ๊ะนะจ๊ะ น้องปาย นี่ช่องปายไปป้ายนะคะ บิ๊กช็อปตะลอนทัวร์นะคะ มากินเลี้ยงค่ะพี่ศักดิ์นะคะพี่ศักดิ์ค่ะวันเกิด Happy Birthday นะคะพี่ศักดิ์ค่ะเฮงเฮงรวยๆนะคะร่างกายแข็งแรงค่ะ นี่อภรนานๆนะคะ ไปเที่ยวกับเราไม่ได้นะคะเราต้องมาเลี้ยงกันก่อนนะคะ นี่ คุณแม่น้องปายคุณพ่อน้องปายนะคะ คุณแม่คนสวยค่ะทำอะไรคะเนี่ย
แตงโมค่ะ
นี่แตงโมนะคะแตงโมนะคะ หวานหวานฉ่ำๆแดงๆเลยจ้า
ไปยกเข้าไปเลย
นี่อันนี้เรียกอะไรนะคะละมุดนะคะหวานๆเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ
อย่าลืมติดตามบิ๊กช็อปตะลอนทัวร์นะครับ